เป็นยังไงบ้าง
มาที่เรื่องเรา
เริ่มจากไหนอ่ะเริ่มจากเรือก่อนดีกว่า
เรือก่อนล่องเรือก่อน
เรือเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
โครงเพลงนี้ไหมคะ
เออ
เออ
<laughs> ก็เออสนุกดีค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าเบลล่าเธอร้าย
<laughs> ทำไมอ่ะ
เธอไม่ลงพร้อมกันเธอลงแค่ท่าเรือ
ทำไมอ่ะ อ๋อไม่ก็ลงตามเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราวาระโอกาสของใครของมัน <laughs> ค่ะ
เออไม่ได้นัดกันก็คือแล้วแต่ใครสบายใจจะลงอันไหนอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
แล้วต้องเว้นระยะห่างกันหลายวันขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
คือเบลก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันเบลน่าจะยุ่งหรืออะไรสักอย่างแล้วเบลอะยังไม่ได้รวบรวมรูปเพราะว่าก็มีแบบถ่ายรูปทั้งตรงนู้นตรงนี้หลายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอว่างก็เลยเหมือนค่อยได้มารวบรวมแล้วก็ได้ลงค่ะไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องแบบ
แต่คนก็เห็น ทำไมเขา
อะไรยังไง
ไม่ให้เครดิตเราอ่ะ
ค่ะ
เราเป็นคนถ่ายเหรอ
ไม่ให้เครดิตเราอ่ะ
บางรูปเป็นเพื่อนเราถ่ายอะไรอย่างนี้ บางรูปของเราก็เพื่อนเราก็ถ่ายเหมือนกันอย่างงี้
แล้ว รูปเขารูปไหนที่เราถ่าย
จำไม่ได้
เบลที่ล่องเรือนี่คือไปอะไรบ้างคะทานข้าว
<laughs> อ๋อก็ประมาณนั้นค่ะก็มีแบบทานข้าวแล้วก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เห็นว่ามีคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัว
อันนั้นเป็นการเหมือนแบบรวมฮิตกันเป็นมีเรือสองลำอะไรอย่างเงี้ยค่ะความจริงไม่ได้ไปในวันเดียวกันค่ะอืม
อ๋อ อ๋อ
แสดงว่าเบลก็คือตอนที่เขาอุ้มน้องหมาคือเบลเป็นคนถ่ายเขาใช่ไหมที่ซูมในกล้องในเลนส์น่ะ
เออ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนอื่นถ่ายค่ะ
อ่าสบายใจอ่ะเพราะหลายคนซูมว่าเป็นเบลหรือเปล่า
เออ
จริงเหรอใน
ใช่ที่ตอนอุ้ม birthday น้องหมา
แววตาน้องเหรอ
เออ
อ๋อ birthday ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
คนซูมกระจกว่าเบลเป็นคนถ่าย
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
แต่เบลอยู่ในเหตุ
<laughs> รู้สึกว่าตอนนี้เออ เงานี่ฮิตมาก
ใช่ ซูมตลอดเลยแต่หลายคนบอกว่าแค่ซูมเงาก็ยังดูยังสวยอยู่เลย
ๆอ๋อแต่ดันไม่ใช่เงาเราดูสิ
อ้าว
แล้ววันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นไหมที่เขาอุ้มน้องหมา
<laughs> ไม่ค่ะไม่
อ๋อก็คือวันนั้นไม่ได้มี
อ่าฮะไม่ได้ไป
แต่เบลมีโอกาสได้เจอครอบครัว
ค่ะ
บ่อย
เออก็ได้เจอเรื่อยๆค่ะแล้วแต่ค่ะ
เขาน่ารักไหมคะครอบครัวเขาน่ารัก
น่ารักค่ะเคยบอกไปแล้ว
เออเขา welcome ยังไงบ้างคะ ตอนคุณมาเขา welcome เบลยังไงบ้างความน่ารัก
ก็แบบว่าเออจะไม่ให้เก็บอะไรเป็นความลับเลยหรือไงเป็นเรื่องส่วนตัวหรือ
ไม่มี
ไม่เพราะว่าตอนนี้คือคุณไปไหนมาไหนก็คือมีภาพด้วยกันออกมาตลอด
ไง
เออ
ไง
ก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็แบบได้เจอตามนั้นแหละ
เออ
แล้วอย่างวันนั้นที่ไปหาที่ไปร้านขนมอ่ะ
อืม
เออ
คนเห็นเยอะเขาฮือฮาเขาแบบ
นี่พี่พลอยก็ <laughs> ไปด้วยกันเนี่ยค่ะค่ะ
เออ
แต่พี่พลอยไม่อยู่ใน
ไม่เป็นไรเรื่องของพี่บอย
<laughs>
ไม่มีใครถ่ายไม่พอเลยนะ
เออพี่พลอยอยู่หลังเชลฟ์หลังตู้กระจก
ก็
เออ
จริงๆพอ
คือแบบเออเบลไปทำงานแถวนั้นแล้วก็ทานข้าวกับพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็แบบคุณวิวก็ตามมาอืม
จริงๆพอเดินเข้าไปตรงร้านนั้นแล้วสายตาคนเขามองเขาตกใจแบบ
คือเบลว่าเขินมากตอนแรกคือไม่ได้คิดอะไรก็กะว่าแบบเอ้ยเราอยู่เอ็มควอเทียเราจะต้องแวะไปร้านของเราอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็เลยไปด้วยกันทั้งหมดแล้วพอไปถึงก็แบบมีคนยกกล้องเต็มเลยก็แบบเริ่มรู้สึกเขินละ
เออ
<laughs> รีบถ่ายรีบไปดีกว่า
เออ
แล้วเขาเก่งไหมแบบเจอแบบสายตากล้องเยอะขนาดนั้น
ค่ะ ก็ค่อนเกรงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าปกติก็ไม่ได้เจอแบบนี้ค่ะ
เออแต่คนก็ไปโฟกัสเรื่องการดูแลคุณมิวเขาแบบเวลาไปไหนมาไหนกับเบลเขาแบบถือของให้ดูแล take care ดี
อืม ก็เบลฝากเขาเนี่ยแหละ
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าอีกสองคนถือกล้องไงเขาว่างอยู่ค่ะ
อ๋อ เป็นฝ่ายเราไปฝากเขาซะเอง
ใช่ค่ะ
จริงเลย
พี่เบลมีความอึดอัดไหมลูกเพราะว่าพักหลังก็คือรูปเบลกับคุณมิวมาเยอะมากคนตามถ่ายทุกที่เลย
คือมันก็เข้าใจตามธรรมชาติแหละคือถ้าเราออกไปข้างนอกก็ถ้าคนเจอเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องปิดบังหรืออะไรอะค่ะก็ไปกันปกติ
เออ
และเขาล่ะ
อืม
เขามีความเริ่มชินกับสิ่งที่ทุกคนแบบว่า
คงยังไม่ชินเร็วๆนี้หรอกค่ะ <laughs> แต่ก็พยายามค่ะพยายามปรับตัว
เออ เบลให้ความสบายใจเขายังไงบ้าง
คือเบลก็ต้องอธิบายแหละค่ะว่าถ้าจะมีออกไปข้างนอกก็จะต้องอาจจะมีนะประมาณนี้หรือคนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็นึกซะว่าเหมือนแบบคนเอ็นดูเรา
ก็เลยเลือกไปเดทบนเรือที่จะได้ไม่ต้องมีใครถ่ายให้ถ่ายกันเอง
ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว
จริงๆนี่คือเขากลับมาทำอะไรตั้งหลายวันนอกจาก birthday น้องหมาแล้ว
ตอนนี้คือเขามาอยู่
คือ ไม่เขา base อยู่ไทยค่ะใช
คือ่เห็นว่าก่อนหน้านี้คือเขาแทบจะไม่ค่อยอยู่เมืองไทย
อ่ะเขาอยู่ ฮ่องกงกับอยู่อเมริกา
เอ่มเมื่อก่อนก็คือจะเป็นเหมือนเดินทางคือ base ไทยนั่นแหละแต่ว่าเดินทางค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยเดินทางเท่าไหร่
เพราะอะไรคะเพราะ
เพราะเราเหรอ
อันนี้ไม่ทราบจริงๆแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนงานเขาปรับมาให้แบบเออเหมือนไม่ต้องเดินทางเยอะมากอะไรอย่างเงี้
อ่า
ไม่ใช่ว่าหัวใจอยู่ที่นี่อะไรอย่าง
ยค่ะ
เอ้า
นี้
อาจจะมีส่วนปะ
นี่แหละที่ต้องการ
ตัดออนตรงนี้แหละ
เอาเดี๋ยวนะ
ลาเล่นค่ะ
เอ้าไม่ทันแล้ว
เออ
ตอนนี้
ค่ะ
happy ไหมคะ
ก็ happy ค่ะ happy
แล้วตัวเขา happy ไหมคะเพราะว่าแบบพอมาคบกับเราทุกอย่างเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นส่วนตัว
เป็นเรื่องใหม่ <laughs> ของเขาแบบทั้งหมดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่าเออ
เออ
ก็ดูดูกันไปแหละอืมตอนนี้ก็สบายใจค่ะ happy ค่ะ
พี่เบล train ไหมแล้วเป็นเทรนเนอร์ให้เขาไหมคะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเจอนี่นะทำพยายามทำอย่างนี้ให้แบบเตรียมตัวอย่าง
ต้องบอกแหละต้องบอกให้ไม่ช็อกเพราะว่าคือเหมือนบางทีบางเรื่องเงี้ยเขาก็เหมือนตกใจนิดนึงว่าการลงรูปแบบ birthday น้องหมาทำไมคนถึงสนใจขนาดนี้ซูมเงาไม่ใช่เธอซะหน่อยอะไร
เออ
feel เนี้ยค่ะ
เออ
แต่ตอนเขาเปิดไอจีคนแห่ไปกดติดตามเขาเยอะเขาแบบว่า
เออ
อู้
สุดๆค่ะตกใจค่ะเบลบอกเขาแล้วว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นเท่านี้เท่านี้แหละเขาบอกไม่จริงไม่มีทางแล้วแบบพอผ่านไป3
เออ เออ
วันเอาถึงแล้วอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
ไม่ใช่การเปิดแบบไอ้นี่นะคือเปิดแล้วเป็นข่าวนะ เออเปิดไอจีเป็นข่าวนะคะ
เออค่ะ <laughs> ก็คือก็บอกเขาว่าก็ทุกเรื่องก็เป็นข่าวแหละทุกคนสนใจค่ะ
จริงๆเขามีความกดดันกับการลงรูปไหมถ้าไลฟ์สไตล์เขาก็ลงทุกอย่างลงรูปแต่ว่าพอ คนให้ความสนใจเขา
เอ่ ก็ไม่ได้กดดันค่ะแต่ว่าคือปกติเหมือนตัวเขาก็ไม่ค่อยลงอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะฉะนั้นคือแบบกว่าจะลงแต่ละทีก็คิดแล้วคิดเองคิดแล้วคิดอีกอยู่แล้วค่ะ
หนึ่งเดือนผ่านไป
เพราะว่าล่าสุดพอเขาลงก็คือแบบรูปเงา คนก็ เออลูกคู่มาแล้ว
อ๋อหมายถึงตอนนู้นเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมก็เบลก็รู้สึกว่าประมาณนั้นก็น่ารักดีค่ะ
อย่างทุกวันนี้เวลาลงรูปด้วยความที่มันรู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วต้องมีมาบอกเราไหมว่าคุณเบลขอลงรูปนี้นะหรือว่า ยังไงมา
ก็เหมือนแชร์กันแหละค่ะว่าจะลงรูปประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายค่ะ
อย่างรูปอย่างล่าสุดไปทำบุญรูปสะพาน ก็กลายเป็นรูปแรก
เบลก็ส่งไปบอกก่อนว่าเออเดี๋ยวเบลจะลงรูปนี้นะคือมันไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ลงตามแบบเออชีวิตประจำวันที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงเบลเคยพาเขามาดูงานที่เราทำบ้างไหมอย่างอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขามาได้ดูมา
คือก็เออได้เห็นบ้างตามแบบเหมือน สื่อแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยละค่ะอืม
เออ
แต่ว่ามีหลายคนสังเกตว่าเหมือนทั้งสองคนนะยังไม่ follow IG กัน
อือหือ
เพราะอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอ่ะเรานึกว่าเรารู้ก่อนว่าเขาได้นี่ก่อนไอจี
<laughs> รอวาระโอกาสที่เหมาะสม
อ่า
ลองขยับสถานะเหรอ
ก็ไม่ใช่แต่ว่าแบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันแบบ มันเขินอะ <laughs> ไม่รู้จะยังไม่ลงแล้วกัน
ไม่ วาเลนไทน์น่าจะนานไปวันแม่
แต่ก็ถือว่าเป็น account หนึ่งที่พี่เบลจะเข้าไป search แล้วก็เข้าไปส่อง
ส่องไหมส่องไหม
กดไลค์มากดไลค์มา
ถูกไหมฮะ
เออก็กดเท่าที่ทุกคนเห็นค่ะ
อ่า
อ่ะเราไม่ได้ follow กันแล้วไม่ให้มันกดไลค์ได้ไง
ก็เข้า
มีคนแท็กมาให้อีกทีนึงไงแล้วก็เห็นอย่างนี้
เรากด favorite ไว้หรือเปล่าคะ
กด favorite ทำไงอะ
เราจะรอให้เขา follow เราก่อน
ก็ไม่เกี่ยวหรอกค่ะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่มีโอกาสอะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ
โทรศัพท์เดี๋ยวพี่กดให้
ไม่ใช่เหตุผลว่าเขินหรือเปล่าเพราะว่าถ้าอ่านสมมติถ้าเรา follow มันก็จะอาจจะ
เออ เป็นประเด็น
อ่าก็จะเป็นข่าวเป็นอะไรอีกไง
เออ
แต่ว่าทุกวันนี้ยังเขินอยู่ไปไหนด้วยกัน ถ้าเขา
คือมันก็แบบนิดนึงอะค่ะเพราะว่าก็รู้ว่าแบบเออทุกคนจับตามองอะไรอย่างนี้
แต่เบลก็ดีใจใช่ไหมที่หลายคนยินดีแล้วก็รู้สึกว่าเชียร์สุดตัว
ก็เออก็ขอบคุณทุกคนสำหรับแบบกำลังใจละค่ะกับทุกๆเรื่อง
คนไปกั้นประตูรอแล้วนะ
กั้นประตูทำไมไม่ให้เข้าอย่างเงี้ย
ไม่หมายถึงว่ากั้นประตูเงินประตูทองรอแล้วอ่ะ
ทำไม
อ้าว
รีบกว่าทุกๆคน
ฝ่ายหญิงเนี่ยต้องได้ซ้อม
เออเนี่ยใช่
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรนะคะ
ไม่ใช่เรานะเพื่อนเราอะมาได้
แบบค่อนข้างจะงงแล้วนิดนึง
แฟนของแฟนคลับอะไรใดๆอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะก็ขอบคุณสำหรับทุกแรงเชียร์ค่ะ
แฟนๆว่ายังไงบ้างคะพอแบบเปิดตัว
เชียร์ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมแฟนๆของเบลก็แซวแบบยับอะค่ะ <laughs> แบบแฟนคลับที่ติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหม่ๆในชีวิตของเบลอะค่ะแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกยินดีแล้วก็พร้อม support ประมาณนั้น
จะมีโอกาสพาไปแนะนำกับแฟนคลับไหมแบบหมายถึงว่าแบบพาเขาไปหาแฟนคลับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โหน่าจะทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
ป้ายไฟคุณแม่มาแล้วป้ายไฟคุณวิวจะมาไหมคะ
ก็ไม่แน่ค่ะเขาอาจจะทำกันไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs> รอเซอร์ไพรส์
มันมีไหมคะที่แบบว่า จ้างมา ว่าแบบเอยอยากให้คู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมาไหมว่าไหม
เออยังไม่ได้ยินค่ะแล้วก็คิดว่าคุณวิวน่าจะไม่สะดวกนะคะ <laughs> ค่ะ
เขามีเกิดว่าแบบ ไม่น่านะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีพูดค่ะแต่ว่าคือเหมือนด้วยงานเขาก็ไม่ถนัดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อ่ะล่าสุดมันมีภาพเนาะอักษรย่อแล้วคนก็จะมาโยงที่
คู่เรา
คู่เราว่าแบบแล้วใน TikTok มันก็บอกว่าเออแบบคุณวิวเขามีครอบครัวแล้วอะไรอย่างงี้เคยเห็น
ฝ่ายชาย
โอ้ ไม่น่าใช่นะ <laughs> น่าจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าค่ะ
ตอนเห็นตกใจไหมว่าเออเขามาหมายถึงเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือความจริงเบลเพิ่งเห็นแบบเมื่อไม่นานเลยค่ะแล้วก็ยังไม่ได้เห็นแบบคอมเมนต์หรืออะไรแต่ว่าก็เท่าที่ทราบก็ไม่ใช่คุณวิวค่ะ
แต่ว่า
มีการ
เรา recheck มาหมดแล้วหมายถึงก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะ
เราเช็คก่อนไหม
ผ่าน audition มาหลายด่านแล้ว
เริ่มคุย
ไม่ใช่แบบนั้นคือเหมือนก็ได้คุยกันได้สอบถามได้อะไรกันอยู่แล้วค่ะ
เออ เออ
จริงๆเบลตั้งรับยังไงบ้างกับเพราะว่าคนชอบก็มีแต่คนที่มาเม้นในแง่ติดลบอย่างเงี้ย
อ่า fake news อะไรต่างๆพี่เบล
มันต้องตั้งยังไงเบล สำหรับตัวเบลก่อน
ตั้งรับยังไงเบลว่าเบลก็มองเป็นเรื่องธรรมชาติคือถ้าคนยินดีเนี่ยมันคือเป็นโบนัสแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าคนไม่ชอบก็ เออแล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวค่ะซึ่งเบลก็ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ทุกคน
แต่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หน่อยไหมหรือว่าต้องมี
เกิดการเอ๊ะขึ้นมากับข่าวที่เกิดขึ้นใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เรียกว่ามั่นใจ
เรียกได้ว่าเออทำการ
เออ
เออสอบถามมาแล้วอะไรอย่างงี้
จริง
แล้วอย่าง
ก่อนหน้
ๆเบลเป็น
เบลชัวร์
า
ห่วงเขาไหม
ก่อนแชร์แล้ว
เบลเป็นห่วงเขาไหมด้วยความที่เขาไม่เคย
ชัวร์ก่อน
อาจจะไม่ได้
เขาไม่ได้รู้
อ่า
มีข่าวอะไรใน
ข่าววงการแต่พอเขามา
เจอ
วงการ
ต้องเอี่ยวปุ๊บแล้วโดนคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ข่าว
ก็เอออย่างที่บอกเราก็เหมือนต้องอธิบายให้เขาเข้าใจแหละค่ะว่าเออแบบวงการเป็นแบบนี้นะจะมีแบบนี้แบบนี้ก็คืออธิบายให้เขาฟังค่ะ
จริงๆคุณบิวเขามีความกลัวหรือความแบบ panic อะไรพวกนี้ไหมฮะเบลพวกข่าวว่าด้วยความแบบเป็นนักธุรกิจด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
กลัวไหมเหรอก็ เป็นคำว่าเหมือนเขาเออเซอร์ไพรส์มากกว่าเพราะว่าเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้เขาชินหรือยังคะกับการที่ต้องมาเออมา
มันก็มีเรื่องใหม่ๆให้เขาตลอดแหละอืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ว่าเออเบลล่าราณีคือ
ไม่ถามเรื่องงานฉันแล้วเหรอจ๊ะทุกคน
หมดแล้วจ้ะแล้วงานไปแล้วจ้ะ
ไม่ถามแล้วไง ไม่ถาม
เรื่องงานแต่ง
ไง งานแต่งเอาพี่ไปบอกงานแต่ง
<sighs> ละครละครอย่างเงี้ย
เออ
ถาม
อาจจะถามที่จบแล้วค่อยถามเรื่องเจมส์จิ
นี่ก็ค่ะฉัน ดูเลย
เดี๋ยว TikTok เจมจิจะมา
แล้วคุณพี่ไกลนางคำตัว
ก็คือเขาก็โอเคใช่ไหม
ค่ะ อะไรนะ
อ๋อยังไม่จบ หมายถึงว่าคุณวิวเขาก็โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะวันนี้
โอเค
เอ่มเรียกว่ากำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ
แล้วพอเขาเรียนรู้เราด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิงเราคิดว่าเขาผ่านกี่บททดสอบแล้วถ้าดูจาก
ค่ะ
skill ของเขาแล้วการตั้งรับ
คือเขาเจอแบบแต่สิ่งดีๆไง
อ่า
อ่าก็ขอให้เขาได้เจอสิ่งดีๆต่อไปละกัน
พอมาเจออันนี้เขา ก็เราไง
ไม่ใช่หมายถึงแบบเรื่องข่าวเรื่องอะไร
เออ
เราคือสิ่งดีๆของเขาหรือเปล่า
<laughs> ถามเขาจ้า
แต่มีกำลังใจจากเบลเขาก็ รับมือได้หมดแหละ
<sighs> สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
มาถามถึง
อ่ะพี่มาจากสีสันบันเทิง
อ่ะ
สีสันบันเทิงไงเรื่องละคร
อ่ะมี
เออกับเจมส์จิเป็น
ค่ะ
นะคำดวงเป็นไงบ้าง
ยังไงบ้าง
เขาถ่ายแล้ว
เริ่มถ่าย
ตอนนี้ถ่ายไป20คิว
เออ ว้าย
รู้สึกยังไงกับการกลับมาร่วมงานเจมส์จิพร้อมร่างทองของเขา
ร่างทอง
ร่างทอง
ล้างทองล้างทอง
ร่างร่างทอง ทางจะบอกว่าทาง inner แล้วก็ภายนอกที่ทองเลยค่ะเพราะว่าภายในก็คือแพรวๆมากตอนนี้แบบ
อ่า อ่า
เล่นละครกันแบบโบบาเหมือนมวยถูกคู่อะค่ะเหมือนฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินอะไรอย่าง
อ่า
นอกบทเยอะไหม
เงี้ย เยอะ <laughs> เยอะแต่สนุกมากแล้วก็
อ่า
อยากดูแล้วเล่นเองอยากดูแล้วเอง
มันต่างจากตอนเขาเป็นหมอมะตอนพี่หมอเขามีแก้มมีนู่นนี่นั่นที่อยู่ในน้ำไงตอนนี้เขากลับมาร่างทอง
ตอนที่เขาเป็นคุณชาย
อ๋อค่ะค่ะเป็นอีกหนึ่งลุคค่ะที่เหมือนทางเขาก็ตั้งใจ
อืม
ทำลุคขึ้นมา เรื่องนี้เขาก็มีโชว์มีอะไร
แสดงว่า
ถามว่าในกองเขาใส่เสื้อบ่อยไหม
ด้วย เขาก็ใส่ตลอดนะ
กองมันไม่ร้อนเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันพี่ว่ามันต้องร้อนบ้างนะ
เผื่อเขาจะถอดโชว์
แล้วถ้าร้อนเราจะต้องกระซิบหรือเปล่า
เออ แล้วเป็นไงบ้างพอกลับมาแล้วมันนอกบทมันเป็นยังไงมันดูมองตารู้ใจเลยว่า
คือสนุกค่ะมันเหมือนคนที่เขาเรียกว่าออกไปเรียนรู้งานมาต่างคนต่างแบบไปเรียนรู้งานข้างนอกมาแล้วก็แบบเหมือนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมันมีของอะค่ะมีของที่จะแบบให้แบบตั้งใจจะเขาเรียกว่าอะไรอะซัดใส่กันอะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะแต่
อืม
แต่
สนุกมากบทก็ดีมาก
เบื้องหลังกองพี่ยังไม่ค่อยเห็นพี่เห็นใน TikTok เยอะมากกิจกรรมที่คุณทำ
challenge ไก่
อ๋อค่ะอันนั้นเป็นแบบ
เป็นใหญ่
take เดียวผ่านแล้วก็มาทำกันเล่นๆเพราะว่าเราใส่ชุดที่แบบไม่ใช่ชุดละครพอดีก็เลยแบบเฮ้ยเห็นอันนี้พอดีชวนเขาเล่น <laughs> ก็ไม่มีใครยอมใคร รู้สึกแบบไก่หมุนไก่หัวหมุนมากค่ะ
อันนี้ก็คือเล่นเป็นตัวเองหรือเล่นเป็นในละครเพราะว่าไม่หมายถึงว่าในละครที่เล่นบอกว่าโบบากันน่ะ
เล่นเป็นตัวเอง <laughs> เพราะว่าเจมส์จิในละครจะไม่ใช่เบอร์นี้
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นเจ้าคุณพี่
อ๋อ
เขาจะมีความสุขุมหน่อย
character หนึ่ง
เขาคือในเรื่องเขาจะไม่สู้เราแต่นอกเรื่องคือ
เออเขาสู้เราแต่ก็เขาจะไม่โบบาขนาดนี้ค่ะเขาจะไม่ปล่อยตัวเองขนาดนี้ค่ะ
เขาพี่ปอมเหรอ
เขาจะมีฟอร์มกว่านี้อืม
มันจะส่งการรอคอยไหมพี่เบลการกลับ
แต่เขาวางไว้ไหม
อยากให้สมการรอคอยค่ะแต่ว่าคือเราก็แบบเต็มที่มากๆแล้วก็
ที่บ้านนี่
เราถ่ายเองเราแบบรู้สึกว่าเออแบบมันสนุกอะ ค่ะ อืม
ได้ดูปีนี้ป่ะเบล
เขาบอกอุ้ยไม่น่า
ปีหน้าค่ะปีหน้า
ถ้าถ่ายเร็ว
แต่ยืนยันว่าของเรายังถ่ายต่อใช่ไหม
ถ่ายต่อสิ
พี่ตกใจช่วงนี้
เพราะว่า
มีหลาย
<laughs>
แบบช่วงนี้มัน
มีหลายข่าวพี่เลยถามว่าถ่ายต่อ
ข่าวเยอะเออ
ค่ะน่าจะได้ดูปีหน้าค่ะต้นปี
อ่
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
า โอเคพี่เบลอินเสิร์ตค่ะ